เนี่ย
โอเคถ่าย
บ๊ายบาย
ลาก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
หาอะไรไม่เจอโทรมานะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะโทรไปค่ะ
อย่าทำของห้องแม่พังนะ
ตกบันได ตัวจีจี้อ่ะไม่มีหรอก ว้าวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากำลังทำการเดินทางลงไปห้องป้าแม่ โอ้แล้วมันมืดแล้วด้วยอ่ะ ฮัลโหลหมายังอุ้ยขอโทษขอโทษมันตกใจ ยัง งงไหมพี่มาดึกดึกดื่นดื่นน่ะ ฮัลโหล นะคะ โอ้หนักมากกระเป๋า ก็คือขนโอ้โอ้น้ำหก เดี๋ยวมาเช็ด อ่า Hello welcome to home ป๊าป๊า and แคมุนนะคะ ไป ก่อนอื่นเราต้องเข้าห้องนอนไปวางของกันนะคะ อ่า อุ๊ย มีคนเปิดแอร์ต้อนรับให้ แม่เปิดให้แน่เลย โอเค อุ้ยแต่มันโล่งอ่ะ แล้วตุ๊กตาเอามาแค่โยโกะ ตายแล้ว ต้องไปขอเต่ากับห่านมากั้นไหมคะ ก่อนอื่นเปิดไฟให้สว่างก่อน เพราะตอนนี้มืดมาก เอาแล้วหนูไม่มีแอปอะหนูไม่มีแอปเอิ่มเปิดไฟห้องแล้วก็ต้องใช้มือกด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยค่ะ อ้าวไม่ใช่ อ่า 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 อุ้ย เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เอาเอาเครื่องเอิ่มสระผมเครื่องอาบน้ำไปวางไว้ในห้องน้ำนะคะ เพื่อของที่ใช้ในห้องนี้ก็ออกมาก่อน นี่โอ้โหกระเป๋ารกมากนะคะ iPad กิ๊บกิ๊บ อุ้ยสายชาร์จสายชาร์จ โอ้ my god โอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยแกะ แล้วก็มีอะไรอีก อุ้ยยังไม่ได้แกะป้ายเลยนะคะเนี่ย เพิ่งซื้อมาว้าว มาดูซิมีอะไรอีก โทรศัพท์นี่มีโทรศัพท์เดี๋ยวขอโทรไปหาป้ากับแม่ก่อนนะคะว่าจะเอาตุ๊กตาเป็ดกับห่านมาเพราะว่าตอนนี้เตียงมันโล่งเกินไปนะคะ ก็จะเอาตุ๊กตามาไว้ ฮัลโหลแม่ ขอตุ๊กตาได้ไหมคะเป็ดกับเอ้ยห่านกับเต่าเพราะว่าเตียงมันโล่งเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวถามป๊าก่อนรอแป๊บนึงแม่อาบน้ำอยู่
โอเคค่ะ อุ้ยเขาเริ่มทำการอาบน้ำแล้ว งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาถ่ายต่อตอนอะไรเสร็จสรรพแล้วนะคะตอนนี้ขอตัวไปเอิ่มเอาของก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะเอิ่มเด็กๆก็ได้ทำการอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำการเป่าผมแล้วก็เดี๋ยวจะนอนแล้วนะคะนี่ ไป ตอนนี้นะคะก็คือรู้สึกว่าห้องมันแบบ มันน่ากลัวน่าจะไม่ชินด้วยแล้วก็อะไรด้วยก็เลย ออกแนวโหวกเวกนิดนึงนะคะคือแบบว่ามันจะเป็นแบบซอกๆหลืบๆแบบเนี้ยแล้วมันก็เป็นกระจกใสๆแล้วมันก็มืดๆเนี่ย ก็เลยออกแนวน่ากลัวนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาเป่าผมกันก่อนดีกว่านะคะ เราก็ได้ทำการเป่าผมเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าจิ๋วคิดว่าก่อนที่จะไปนอนเนี่ยจะทำการสำรวจห้องแคมุนกับป๊าป๊าสักหน่อยนะคะ นี่ โอ้ยมีรูปตอนเด็กด้วย <laughs> น่าเกลียดมากเลยอ่ะ หนูตอนเด็ก อุ๊ย อุ๊ยเลโก้อันนี้ จำได้แม่แม่ต่อแล้วก็มีอันนึงหนูต่ออันไหนนะอันนี้ อุ๊ยตุ๊กตาอันนี้ที่ไปซื้อจากต่างประเทศ อ๋อ ไม่มีขุมสมบัติอะไรเต็มไปหมดเลยอะ อืม อันนี้แหวนกล่องแหวน อะไรอุ้ย <laughs> ใครเนี่ย อือ อุ้ย มีขุมสมบัติอะไรเต็มไปหมดเลย หือ อะไรอ่ะ ดูอันนี้ก่อน เอ๊ะมันเปิดยังไงอ๋อ เออ น่ากลัวมันคือแบบของขลังอะไรหรือเปล่าแบบว่าไทยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ แบบไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะที่มันจารึกอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าอยู่ในประวัติศาสตร์อ่ะนี่ไง มันเป็นแบบอันนี้หรือเปล่าแหละประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอ่ะ ก็ขึ้นรถทัวร์ไปเชียงใหม่ตอนเช้าตรู่ รอรอสักพักรถตู้ที่เอเมนนัดไว้ก็มาถึง อันนี้คืออะไรแม่แต่งฟิกเหรอ หนักอึ่งประมาณสามสิบตัวได้ ได้ มีกระเป๋ากล้อง ห้องน้ำห้วยดัง แม่แต่งฟิกเหรอจดหมายจดหมายอากาศ คืออะไรอ่ะ แล้วมันเปิดยังไงอ่ะเปิดไม่ได้หรอ นี่ไงโอ้โห เขียนเยอะมาก ฮะ อันนี้คืออะไรอะแต่งนิยายในกระดาษจดหมายเหรอทำไมคำพูดมันดูแบบ emotional จังเลยอะแบบว่า อะไรเนี่ย ทุกคนช่วยดูหน่อยมันคืออะไรอะ ป๊ากับแม่แต่งนิยายเหรอ เนี่ยมีเยอะมากอะ อ่านไม่หมดหรอกหน้านี้คืออะไรคะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะที่คั่นหนังสือเหรออ๋อไม่ใช่ใบเทสน้ำหอมเหรอ อ่ะมันคืออะไรอ่ะ มาเก็บดีกว่า เฮ้ยไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าป๊ากับแม่แต่งนิยายด้วย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าป๊ากับแม่แต่งนิยาย ใหญ่มากอุ๊ยรีบเก็บก่อนทำลายหลักฐานเดี๋ยวป๊ากับแม่รู้ว่าเราเอิ่มแอบมาดูของของเขานะคะ เห็นไหม ฝุ่น น่าจะแบบสามสิบปีที่แล้วหรือเปล่าน่าจะนานแล้ว มีอีก What is this มันคืออะไรอ่ะ เออ อ้าววินเดือบไปแล้ว จดหมายอีกแล้วอุ้ยแป๊บนึงนะคะ ธีรวัฒน์พงศิริปิดาชื่อป้านี่ มันเปิดยังไงอะ สักครู่นะคะเดี๋ยวเปิดก่อน อะไรอะ อ๋อมันคือแบบจดหมายส่งให้กันเหรอ แต่เมื่อกี้แต่งเหมือนนิยายมากอะ ตื่นเช้าวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเล่าเรื่องให้กันอะอุ้ยมันเปิดไม่ได้กาวมันติดไปแล้วอะไม่เป็นไรไหนดูหน่อยสิ อันนี้ของแม่ชัวร์เพราะเป็นลายซาริโอแม่ชอบซาริโอมาก นะคะ อ๋อ ยู เอส เอ อ๋อ เออมันคือที่ป๊าเล่ากับแม่เล่าให้ฟังว่าส่งจดหมายคุยกันตอนที่แม่ไปเรียนต่อต่างประเทศใช่ไหมคะใช่ แต่เมื่อกี้เหมือนแต่งนิยายมากเลยนะอุ้ย อุ้ย อืมอันนี้เป็นเขียน ทุก นี่เห็นไหมคะ ทุกหาดแล้ว ทุกหาดแล้วก๊อบ ทุกหาดแล้วกบ อ๋อกบอกกันว่าพรุ่งนี้กลับนะ แม่เขียนอะไรอ่ะ มันเป็นใบใบ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ฝุ่น เก็บดีกว่า อ๋อเป็นจดหมายรักของป๊าป๊ากับแม่แบบวัยแบบ puppy love อะไรอย่างนี้ สมัยตอนเรียนอยู่ เฮ้ย สมัยประถมเลยนะเนี่ยกี่เท่าไหร่ละห้าสิบปี นานมาก โอ้ my god เก็บดีกว่าฝุ่นเยอะนะคะ เฮ้ย มีอันนี้อีก What is this? On this day I marry my best friend, the one who อะไร The one who doubles my joys and delight my อ่านไม่ออก Sorrows อุ๊ย On this day I marry my best friend อุ๊ย น่ารักอ่ะ อ๋อ แต่งวันแต่งงานป๊ากับแม่ กระดาษเขียว อันนี้คืออะไรอ่ะ กระดาษขาว มีเขียน planning อ๋อ planning การ์ดวันแต่งงานหรือเปล่า อุ๊ย อยากเกิดก่อนป๊ากับแม่แต่งงานจะได้อยู่วันป๊าแม่แต่งงานกันเนี่ย อุ๊ย เก๋เวอร์ เฮ้ย ไม่คิดว่าป๊ากับแม่จะมีมุมอะไรอย่างนี้ On this day I marry my best friend อุ๊ยเก๋อยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นในวันแต่งงานแน่เลย แล้วแต่ว่าฝุ่นเยอะมาก อุ้ยนี่นี่เขาเป็นแบบว่าของประวัติศาสตร์สามารถเอาไปเข้าประมูลนิธิได้เลยนะคะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พิพิธมูลพิพิธภัณฑ์ใช่พิพิธภัณฑ์ สามารถเอาไปเข้าพิพิธภัณฑ์ได้นะคะทุกคน เฮ้ย oh my god รูปแม่ตอนเด็กๆ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้สมัยป้ากับแม่ เฮ้ยสมัยป้ากับแม่ตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อุ้ยน่ารักเวอร์และอันนี้คืออะไรอะแม่เอาขวดแชมพูโบเอ้ยแม่เอาขวดโลชั่นมาตั้งไว้ในตู้เก็บทำไมคะ อ่ะไม่เป็นไร เราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า นี่ อันนี้คือเสื้อผ้าป๊ากับแม่นะคะ ดูสิทั้งทั้งตู้ป๊ามีถึงอันตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือมีอยู่แค่ยี่ห้อเดียว เสื้อยี่ห้อเดียวเป็นลายลายทางหมดเลย เยี่ยมจริงๆนะ โอ้ฝุ่นเยอะมาก แต่ว่านั่นแหละค่ะ ทุกมุมห้องที่เดินไปจะต้องเจอรูปตัวเอง เจอรูปตัวเอง แล้วก็เจอรูปตัวเอง คำถามคือทำไมป๊ากับแม่ติดรูปหนูเยอะจังเลยค่ะแต่ เออฝุ่นเยอะมาก เปิดลังขุมสมบัติป๊ากับแม่ <coughs> นะ คือป๊ากับแม่ไม่เคยมาแช่เลย อันนี้ก็คือเป็น prop เอาไว้ถ่ายรูปเฉยๆนะคะ นะ ดีกว่า นี่ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นห้องป๊าป๊ากับแคมุนนะคะ โอ้โต๊ะโล่งมากไม่มีอะไรเลยอุ้ย รูปแม่ตอนรับปริญญา อุ้ยน่ารักเวอร์อะแล้วป๊าเก็บไว้ด้วย สงสัยจะคลั่งรักมาก อุ้ยรูปป๊าตอนรับปริญญา หน้าไม่เหมือนเดิมเลยอะรูปป๊าตอนรับปริญญา ไปดีกว่า ไหนดูสิ อุ้ยไม่ชอบกลิ่นห้องนี้เลยอะมันจะเป็นกลิ่นแบบ feel ไม้ไม้ส้มๆหน่อยอะค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน ไหนไปดูดีกว่านี่อุ้ย มีไม้เกาหลังด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ย เอิ่มหน้าที่เกาหลังให้ป๊าป๊าเนี่ยจะตกเป็นหน้าที่ของหนูนะคะ เพราะว่าป๊าจะต้องให้เกาหลังทุกคืนไม่งั้นหลับไม่ได้ แล้วตอนนี้มีไม้เกาหลังแล้วป๊าป๊าก็เลยเกาหลังเอง ก็คือนี่แม่ก็ต้องซื้อมาให้นะคะ เพราะว่าป๊าต้องเกาหลังไม่งั้นเอิ่มนอนไม่ได้นอนไม่หลับใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ ถามว่าทีวีป๊ากับแม่เคยดูไหมไม่แน่ใจต้องไปถามเองนะคะ โอเค อุ๊ยแต่ห้องป๊ากับแม่แบบไม่มีแบบของใช้ส่วนตัวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าวางข้างนอกเลยอะยังไม่เห็นเลยดูดิมีแต่ prop แต่งห้องอะค่ะ เห็นไหมมีแต่ prop แต่งห้อง แต่ก็เข้าใจป๊ากับแม่เขาไม่ติ่งใครเลยใดๆทั้งสิ้น ไปโอเค วิแต่มันแอบเหงาอยู่เหมือนกันนะปิดม่านดีกว่าม่านตรงนี้ เพราะมันจะน่ากลัวเกินไป นี่ปิดม่านยังไงอะ อ้าว อ้าว หุย เกิดอะไรขึ้น หุย แล้วอันนี้มันคืออันไหนล่ะ เอ๋ หุย น่ากลัวช่วยด้วย ช่วยด้วยน่ากลัวมาก เปิดทุกตุ่มแล้วมันยังไม่ได้เลยอ่ะ กดทุกตุ่มแล้วแต่มันไม่ไอ้นี่มันไม่มันไม่ปิดอะค่ะม่านอันเนี้ยค่ะ ช่วยด้วยน่ากลัวมากโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ว้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจเงา ช่วยด้วย นอนแบบเปิดไฟนี่นะคะไม่กล้าปิดไฟกลัว โอ้ my god มันน่ากลัวมาก เฮ้ยข้างนอกเป็นสวนน่ะ แล้วก็เป็นม่านทึบๆเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยโทรไปหาแม่ได้ไหมอ่ะ โทรไปหาแม่ก่อน ไม่เป็นไรโอ้โหตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะจะห้าทุ่มอยู่แล้ว มา ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวไปนอนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ ช่วยด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเอิ่ม ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม ห้าสิบสามแล้วนะคะ เขาบอกว่า ยังนอนไม่หลับเลยอ่ะ เพราะว่ามันเคว้งมากแล้วห้องมันก็เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นแบบในกล้องมันอาจจะดูสว่างแต่ในชีวิตจริงมันมืดกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็ข้างนอกมันก็เป็นสวนอย่างเงี้ย แล้วเตียงก็ตั้งใหญ่แล้วก็นอนคนเดียว น่ากลัวมากอะแล้วมันแบบเคว้งๆอะ ข้างๆก็ไม่มีใครนอนด้วย นอนก็นอนไม่หลับตุ๊กตาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอิ่ม จะทำยังไงดีคะ นอนไม่หลับอะนอนมาจะแบบหลายชั่วโมงแล้วก็นอนไม่หลับสักทีอะ ขอแม่ยืมเลิกแผนการได้ไหมคะ คือมันไม่ไหวอะยังไม่ได้นอนเลยอะ โทรไปหาแม่ก่อน แม่จะรับไหมคะทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
ฮะ
ขอล้มเลิกแผนการได้ไหม
ทำไมอ่ะแม่กำลังนอนสบายเลย
นอนไม่หลับอะห้องแม่กว้างมากอะ
อะไรไม่ ก็เอาตุ๊กตาไปกั้นแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มันปิดม่านก็ปิดไม่ได้อะแล้วข้างนอกมันก็มีสวนแล้วมันก็อันนี้อะ
เดี๋ยวปิดม่านให้เอาไหม
ไม่ได้ แม่ล้มเลิกแผนการเถอะ
เตียงหนูนอนดีมากเลยแม่กำลังจะหลับอยู่แล้วเตียงแบบนอนอบอุ่น <laughs> จะนอนห้องตัวเองเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ค่ะ ไม่งั้นหนูจะเอิ่มเอาเรื่องแม่ไปแฉทุกคนว่าแม่แต่งนิยาย
ตา ทางนี้ยายอะไร
หนูรู้นะเมื่อกี้หนูไปเปิดขุมสมบัติแม่แม่แต่งนิยายยาวมากณวันหนึ่งที่โต๊ะกลุ่มเดลต้าหนูไปอ่านมาแล้ว
คืออะไร
<laughs> หนูไปอ่านมาแล้วไม่ต้องแก้เก้อเลย แม่แต่งนิยายยาวมากเป็นหลายหน้า แล้วก็ เขียนว่าณที่มอธรรมศาสตร์ แล้วก็มีของแม่แล้วก็มีของป๊าด้วยป๊าก็เขียนว่าเอิมวันนี้ฉันรู้สึกเศร้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เรานั่งดีดกีตาร์พลางคิดถึงอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆถามว่าเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ความเศร้าปลดทิ้งไปหมดเลย ป๊าแต่งนิยายอะหนูรู้นะป๊าแม่แต่งนิยาย
อะไรอะไปแอบดูอะไรเนี่ย
<laughs> ขุมสมบัติป๊ากับแม่ไงหนูรู้นะ
อะไรอ่ะ ให้เขาขึ้นมาไหมอ่ะเขานอนไหมอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เย้ เราได้กลับคืนสู่ห้องแล้วทุกคน
ยิ้มอะไรดูดิ
อ่าก็นอนได้นี่
เออแล้วบอกให้มันจะเปลี่ยนห้องทำไมอ่ะเอ้า พิมพ์ก็ดูนอนได้นี่
นอนไม่ได้มันนอนไม่หลับแบบพอหลับจริงๆมัน
อะไรนี่เปิดไฟทุกดวง
ปิดไม่เป็นค่ะ
อ้าว
แล้วหนูสั่งเปิดไง
มันเปิดเองหนูกดมั่วๆตอนแรกแล้วปิดไม่ได้จำไม่ได้ว่าอันไหน
กดมั่วๆ เออ
เออไม่มันช่วยไม่งั้นถ้างั้นเราสามคนนอนด้วยกันเลย
ฮะ
มามามา
<laughs> โอ้ยจะนอนยังไงล่ะก็ป่าก็ต้องไปนอนนู่นอีกไปนอนห้องก็ได้ป่ะอ่ะงั้นถือว่าพิมพ์ขอล้มเลิกภารกิจ
แม่แพ้
พิมพ์ล้มแล้วพิมพ์แพ้นะคะ
อ้าวแต่ว่าแม่ก็ไม่มีความสุขในห้องหนูใช่ไหมคะ
โอ้ยมี เมื่อกี้เรานอนหลับแล้วใช่ไหม
นอนหลับเลยหลับไปแล้ว
เราแบบว่านอนสบายเราชอบมากเพราะว่ามันแบบเอออบอุ่นมันมีล็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เนี่ยป้าก็หลับไปแล้วเนี่ย
เออ